สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดเกรซ กาญจน์เกล้าอยู่ในเหตุการณ์สองนางเอกดังหยุมหัวกันหลังเวทีหลังจากที่เกรซ กาญจน์เกล้านั่งเมาส์ออกรสกับปิงปองธงชัยในรายการสารพัดเพื่อนทางช่อง KLODD Channel ถึงประเด็นที่เจ้าตัวอยู่ในเหตุการณ์ที่สองนางเอกโดดถีบและหยุมหัวกันหลังเวทีให้เพื่อนสาวฟังแบบออกรสออกชาติทำเอาหลายๆคนอยากรู้กันเลยทีเดียวโดยเจ้าตัวเล่าว่าฉันเคยอยู่ในเหตุการณ์ที่นางเอกสองคนตบกันแล้วฉันก็รู้จักทั้งคู่แล้วเขาสองคนก็ไม่ถูกกันแล้วเขาก็โดดถีบกันค่ะหยุมหัวกันค่ะฉันก็ตกใจมากทำอะไรไม่ถูกแล้วฉันก็รีบแยกและมันเป็นหลังเวทีที่มีแค่เกรซคนเดียวเท่านั้นที่รู้ข่าวนี้แล้วสักพักก็เป็นข่าวนักข่าวก็มาสัมภาษณ์เกรซแล้วด้วยความที่ยังเด็กก็ไม่รู้ก็ตอบไปตามความจริงจริงๆควรจะโกหกสักหน่อยว่าไม่มีอะไรค่ะแต่เกรซโกหกไม่เป็นก็ตอบไปเลยก็โดนชาวเน็ตด่าว่าเป็นตัวอยากดังเกาะกระแสดราม่าแรกในวงการบันเทิงโดนว่าพูดแบบอย่างนี้ให้ร้ายทำไมเพราะมันไม่มีใครยอมรับซึ่งเรื่องที่เกรซพูดมันคือเรื่องจริงค่ะเพราะตอนนั้นเราไม่รู้ว่าทางนู้นเขาจะพูดโกหกไหมก็เลยพูดความจริงไปเลยไม่ใช่ละครเป็นงานอีเวนต์เกรซเพิ่งเข้าวงการบันเทิงมา2 ปีเองท่านผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวไทยขอบคุณครับ